สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เรียกว่าสภาพสวยๆแบบนี้ให้1ใน100ได้เลยครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ เป็น 1.6 ตัว E ปี 2005 นะครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบาย อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายดูแลไม่ยากไม่แพงนะครับ ลองชมดูคันนี้นะครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ผ่อนได้ด้วยครับ 2,900 บาทโดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 5 ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตนะครับ ใครเครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ 129,000 บาทนะครับ โดยรวมใช้งานได้เลยครับคันนี้ สวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันโครงสร้างครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอว่าโกหกหมกเม็ดนะครับ คืนเงิน 2 เท่าเลยครับ รับชมดูได้ครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ รถอยู่ที่มินบุรีนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ใช้จริงจัง ใช้ง่ายๆ ใช้สบาย Toyota Corolla Altis ปี 2005 นะครับ กับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับ 129,000 บาทนะครับ ผ่อนได้โดยประมาณ 2,900 นะครับ 5 ปี ขึ้นอยู่กับเครดิตนะครับ เงินเดือนประมาณ 12,000 นี่ก็ผ่อนได้แล้วครับ เน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย อำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัว รับประกันเลยว่าใช้ได้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เคยติดแก๊ส LPG นะครับ ถอดออกเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้แจ้งลงเล่มนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกระบบเช็คให้เรียบร้อย ใช้งานได้สมบูรณ์มากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับ ถึง Altis จะติดแก๊สและถอดออกก็ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับ ยางดอกลึกครับ ใช้กันได้อีกนานๆครับ สีสันเงาฉ่ำภายนอกสวยๆภายในงามๆครับ เดี๋ยวไปลองชมกันดูนะครับ ว่าจะถูกใจสมาชิกได้มากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับอยู่ที่มินบุรีนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ผ่อนวันละ100 กว่าบาทนะครับ แต่ท่านได้ใช้งานเดินทาง แล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับ เดินทางได้ทุกเวลาครับ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออก หรืออย่างไรก็ตามนะครับ ท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็ค เอาให้มั่นใจอุ่นใจสบายใจก็ได้นะครับ 129,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็ตีเหมารวมจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับเงินสดนะครับ ชมเช็คดูก่อนได้ครับ จะถูกใจหรือเปล่านะครับ ไปดูตัวจริงได้ครับ ภายในต้องบอกว่าใหม่มากๆนะครับ คันนี้ใช้งานไปแล้วโดยประมาณนะครับ 220,000 กิโลเมตรนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS ครับ กระจกหน้าซ้ายขวาพับไฟฟ้า 4 บานขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เบาะหนังสวยๆนะครับ ตึงๆ ไม่มีหย่อนไม่มีขาดครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ก็ฝากไปพิจารณานะครับ ใครจะสดอยู่ใกล้ก็ไปเช็ครถทดลองขับนะครับ ใครจะผ่อนไปดูรถทดลองขับ เตรียมเอกสารไปได้เลยครับ เงินเดือนประมาณ 12,000 15,000 นี่ก็ออกรถคันนี้ได้แล้วนะครับ ถ้าไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ รอรับรถได้เลยครับ มีไฟส่องสว่างขึ้นลงประตูนะครับ ด้านหน้าซ้ายและขวานะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ โครงสร้างไม่มีชนหนักตัดต่อเป็นรถมือเดียวป้ายแดง เนียนๆนวลๆครับ สวยทุกจุดครับ ใครที่เน้นไปใช้งานนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ดูแลก็ง่าย อะไหล่มีหลากหลายเกรดมากครับ ท่านจะซ่อมเกรดไหนเลือกได้เลย และคันนี้ไม่ต้องซ่อมนะครับ ซื้อไปใช้ได้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับ ถ้าตอบโจทย์ ใน วัตถุประสงค์ของท่านนะครับ คันนี้ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ เป็น 1.6 ตัว E นะครับ VVTi นะครับ เครื่องหัวฉีดนะครับ เครื่องนี้ก็อึดถึกทนอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ อย่างที่แจ้งนะ ถึงจะติดแก๊สมาแล้วถอดออกก็ไม่มีปัญหากับ Altis แน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ แท็กซี่บ้านเราเนี่ยเขาถอดแก๊สออกวิ่งกันเยอะมากๆนะครับ ก็ยังใช้กันได้เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ฉะนั้นคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลมาดีๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เข้าใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ไปชมเช็คดูได้ครับ เบาะสวย เบาะงามภายในสะอาด สวยหรูนะครับ ในราคาแสนต้นๆเท่านั้นนะครับ ลองชมเช็คดูได้นะครับ จะถูกใจหรือเปล่านะครับ เรื่องความอึดถึกทนเรายอมรับอยู่แล้วนะครับสำหรับ Altis ลองชมดูนะครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามและรับชมนะครับ ผมแอดมินก็จะพยายามหารถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ และถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ขอความกรุณานะครับ กด 1111 ให้หน่อยนะครับ จะได้รู้ว่ายังมีคนฟังผมอยู่นะครับ ก็กราบขอบพระคุณจากใจนะครับ ถ้ามีคนฟังมาถึงตอนนี้นะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ ต้องบอกว่าแห้งเดิมเนียนบาง ไม่มีชนแน่นอนครับ รุ่นนี้คันนี้นะครับ ดูได้ครับ สวยแบบนี้นะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักอัดต่อนะครับ เคยติดแก๊สนะครับ แจ้งชัดไม่ได้โกหกหมกเม็ดนะครับ ท่านเข้าใจยอมรับได้นะครับ ไปเช็คทดลองขับ เจรจาต่อรองราคา จะจัดไฟแนนซ์หรือจะผ่อนก็ได้หมดครับ จัดได้เลยครับ สดก็ยิ่งดีครับ ขับกลับบ้านไปเลยครับ ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะครับ ชมชอบเช็คดูได้ครับช็อปไปเลยครับคัน